Do you think this is your time?
Keycap คุณภาพดีราคาถูกที่คุณซื้อมาแล้วคุณก็ต้องจูบอย่างแน่นอน สนับสนุนโดยคีโปร
พี่ครับพี่ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
เอานะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการWinrockeR ChanneL นะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่วง Fail อวดผีนะครับ วันนี้เรามาในโหมดจริงจังกันทุกคนนะครับไม่มีการตลกแต่อย่างใด เพราะว่าข้างหลังเรานี่จะเป็นแบบจุด rare จุดหนึ่งในเกม GTA ออนไลน์เลยก็ได้นะครับ ถามว่าจุดนี้มีอะไรครับ เป็นถ้ำที่มืดพอสมควรและภารกิจเราคือต้องเดินเข้าไปพร้อมถือไฟฉายแค่อันเดียวนะครับผม เราจะต้องเดินไปถูแสงสว่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งบรรยากาศหลอนไหมก็ลองดูในกล้องดูแล้วกันนะครับ ว่าข้างหลังมันหลอนหรือเปล่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมระบบอะไรกันก่อนนะครับผม
ใครนำหน้าใครเดี๋ยวพี่ปิดท้าย
โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวให้พี่หยกอธิบายเรื่องกฎกติกาในการเล่นล่าท้าผีในช่วงนี้ก่อนนะครับผม โอเคพี่หยกครับผม
อ่าคือเราจะเดินเป็นแถวตอนนะครับอย่างเดียว พูดไอ้ปืนแลไอ้ปืนอะไรนะ ปืนอะไรนะวะไอ้เมื่อกี้เนี้ย
จะใช้เป็นแค่ ไฟฉายอันเดียวครับผม
เออใช่ปืน flare gun ก็ห้ามใช้
โอเค โอเค ไอ ตั้มโยนไฟฉายไหมโยนไฟฉายกับปืนมา เมื่อกี้พี่กด F9 พี่กดถ่ายมันเป็นดรอป เฮ้ยตั้มอยู่วะเนี่ย
กดทิ้งอ่ะ
กด F ครับกด
กด F9
F9 ครับผม
กดแล้วไม่ได้
เลือกของยังฮะ อ้าว เราไปกด
ไอ้พี่โยนให้แล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วไอ้
เออพี่ก็ไม่มีดีวะ
อะไรปืนอ่ะ เอาปืน นั่นแหละครับผม
ถือปืนทำไม
พี่ไม่มีแล้ว
กด F9 อีก
พี่ปิด
โอเค
อ่ะมาทิ้งปืน
นี่ปืน นี่ปืนพี่ นี่ปืนพี่โอเค
ก็ที่จริง
โอเค
ให้พกอยู่ไอ้ยให้ ตั้มอยู่ตรงกลางก็ได้ ไม่มีไฟฉาย
พี่ก็ไม่มี
โอเค นะครับผม เอาไฟฉาย เอาแล้วไฟฉายไปอยู่ที่ใครหมดเลยพี่
พี่โยนให้ไอซ์ไปไงเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้มีอันเดียวเนี่ย
ก็นั่นไงก็มีพี่ตั้มมีพี่กัสแล้วก็มีพี่ไอซ์ไงพี่ไม่มี
ไอ้
อ๋องั้นเดี๋ยวเรา
ไอ้ปิดท้ายก็ได้
โอเค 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 โอเคครับผม เดินแถว ตอนลึกครับผม ใครเป็นคนนำครับผม พี่กัดต้อง โอเค
พี่นำเหรอ
โอเค ตั้มต่อครับผม เดี๋ยวพี่ขอเป็นคนท้าย ตามอยู่ป่ะฮะ
ตาม
เอ้บาย
ไปเลยนำไปเลย
ขอแนะนำให้ปรับเป็นโหมด first person นะฮะแล้วเราก็จะได้เข้าไป อย่างลูกผู้ชายเต็มตัว รู้สึกรอตั้มลองปิดไฟฉายตั้ม โอ้โห
ของพี่ไม่ต้องใช้ไฟฉายละ
โอ้แม่งพี่แม่งใส่ night vision เลย อ๋อ
อุ้ยมืดมากอ่ะ
เฮ้ยพี่การตรงนี้แม่งมืดจริงเปิดไฟฉายมาเจออะไรนี่กรี๊ดเลยเนี่ย จริง
ไม่ต้องเปิดปิดแล้วเดิน
อุ้ยน่ากลัวเนี่ย
ของพี่ไม่ต้องกลัว
พี่แม่งมีเปิด
พี่ปิดท้ายให้แล้ว
โอ้ยแม่งน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
เฮ้ยไอ้ข้างหน้าไอ้อะไรวะน่ะ
พี่กัดไง
เราจะไปทางไหนฮะทางขวาหรือทางซ้าย
เราจะต้องไป ทางซ้ายนะขวาร้ายซ้ายดี
แยกเป็นสองทีมไหม
ใจเย็นพี่ไปทีมเดียวกันแหละพี่ดีละพี่แม่งใส่ไนท์พี่แม่งโกง
อ๋อ
แล้วเสียงตอนนี้แม่งใช่แล้วเสียงแบบวิววิว วิววิว
แล้วก็พี่ไม่มีไฟฉายไงพี่ก็จะต้องเปิดไนท์
อ๋อสมเหตุสมผล
เอ้าไม่งั้นพี่จะเดินยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะ
ย้ำนะครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้เสียงซาวแท็กจะเป็นเสียงไม่แบบ funny นะฮะ จะเป็นเสียงซาวแท็กน่ากลัวหรือไม่ก็
ไปไหนอ่ะไอ้ซ้ายขวาอ๋อซ้าย
ไม่มีเลย นะฮะ ถ้าไม่มีมันก็จะ เบาๆหน่อยไม่น่ากลัวมาก นี่พี่เคยเห็นกระสือไหมพี่ นี่ เห็นกระสือไหมพี่เห็นกระสือป่ะ
ไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหมมันสีแดงๆอะพี่เห็นไหม พี่คัทเดี๋ยวกระสือก็กระเด็นหรอกพี่ออกมาจากตรงนั้นเร็ว
ไหนอ่ะ
กระสือกระเด็นได้ด้วยเหรอวะ
พี่หันหลังให้พี่หันหลังไปกระสือน่ะ
อ๋อ
นะพี่หันหลังไปดิพี่หันหลังไป
พี่เห็นละ
เออกระสือตายไปแล้ว เฮ้ยพี่ไปทางขวาดีกว่าไหม
กระสุนระเบิดเนี่ย
ทางขวาเดี๋ยว
ทางขวาตัน
แล้วเอาโอเคโอเค โอ้ยแม่งอุ้ย
มันตันไม่ใช่เหรอ
อุ้ยปิดไฟฉายน่ากลัวจริงนะเนี่ย first person โอ้โห ใครที่อยู่ข้างท้ายก็อันนี้อะไรวะเนี่ย
อ้าวตัน
อ่ะกูว่าอยู่ทำไมเดินไม่ไปสักที
โอ้ต้านอีก โอ้หิวข้าวอ่ะ
เฮ้ยไอ้ กระสือระวังกระสือนะเว้ยข้างในอ่ะ
มีด้วยเหรอมันตันไม่ใช่เหรอ
เสียงใครหายใจเลยพี่
ไม่ใช่ละ
ในเกมอะเสียงใครหายใจ
เสียงใครใส่เครื่องหายใจเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะไอใส่หน้ากากลิง
เสียงใครใส่เครื่อง เสียงใครใส่เครื่องช่วยหายใจเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ใส่ช่วยหายใจทำไมวะไปทางขวาพี่ อ๋อ
อันนี้กลับออกมาทางออกแล้วเนี่ย
มันตัน
ใช่พี่เรา
อันนี้กลับออกมาทางออกแล้วเนี่ย
ไม่มีอีกทางหนึ่ง
ไปทางนู้นพี่แล้วเราก็
มีอีกทางหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายไป
อ้าวเฮ้ยตั้มหลงทาง
ตั้ม ตั้มเปิดไมค์พูดได้ตั้ม
เฮ้ยตั้ม
ตั้มบอกกูตกใจตั้งแต่ซีโฟมแล้วครับพี่ไอ้
ได้ยินผมไหม
ได้ยินนะเพิ่งได้ยินนะผม
ได้ยินละ
ตั้มบอกตกใจตั้งแต่ซีโฟมแล้วเนี่ย
กระสือนะ
ใช่กระสือ กระสือซีโฟมโอ้ยยังไงพี่เห็นพี่เห็นกระสือไหม พี่การใช้สีนี่เหรอ
แสงอะไรอ่ะ
อืม นี่พี่ผมจะลนไฟเอาไฟไม่ติดด้วย เลี้ยวซ้ายมีอะไรอะพี่ หน้าทางตันนะมั้ง
ไปทางไหนก่อนทางซ้ายปะ
ทางซ้ายก่อนดีกว่าพี่
ไปซ้ายก่อนไหม โอ้มืดอ่ะ
ถ้าปิดไฟฉายมันจะเห็นแค่เสื้อ
พี่ปิดไนท์พี่มองไม่เห็นอะไรเลย
โอเคพี่ตัน
มันจะมีทางออกไหมอ่ะ
เอาใจเย็นใจเย็น
โอ้ โทษโทษโทษ
มันต้องมีพี่เพราะว่าคลิปที่ไปดูของต่างชาติมาก็ มีอยู่ อุ้ยเฮียตกโอ้ยตกใจผนังเมื่อกี้แม่ง ที่อื่นเขามืดกันในหานี่แม่งสีขาว อ้าว
ตันละ
อ้าวตาย
มีทางเลี้ยวอื่นอีกป่ะหรือหมดแล้ว
ก็เมื่อกี้นี้เลี้ยวออกไปทางนู้นได้ไม่ใช่หรอ
ไม่น่ามี
ที่มันเป็นทางเจาะไปอีกอันหนึ่งอะ
อ๋อ
ไหนอ่ะ
ไปก่อนไปถึงแยกก่อนดิ ตันเหรอ
มืดมืดมาก
ไอ้ระวังวิ่งมาเจอกระสือนะเว้ย
เห็นโอ้โหโหถือทุกอย่างครบ นั่นไงกระสือกูไปนู่นแล้ว
จะซื้อ
ไหนพี่เราจะต้องมันในทางไหนทางไหนแยกพี่
อันนั้นอัตโนมัตินะไปซ้ายนี่แหละ มันระเบิดอัตโนมัติ ต้องยิงทิ้ง กระพริบเร็วขึ้นเนี่ย
พี่ใส่ไว้อันเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่สายวันเดียว
แล้วมันจะทะลุตรงไหนวะเนี่ย
อันนี้มันทะลุไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่แต่เรามาแล้วนะ ย้ำนะครับผมว่าทุกคนในนี้เพิ่งเข้ามาในนี้ครั้งแรกนะครับผมไม่มีการสำรวจกันไว้ก่อนนะครับ พี่แล้วประตูนี้มันโอ้ระเบิดไม่ได้
เนี่ยที่กัสบอกว่าตันอันเนี้ยไปได้ปะเนี่ย อันเนี้ย
ลองระเบิดดูดิ
ไม่ ตันเหมือนกันเหรอ เออตันหมดนี่หว่า ตันหมด จริง
ให้ไปยังไงอะพี่
ๆลองระเบิดได้ไหมประตูฝั่งนู้นอะ ฝั่งที่มันตันฝั่งเนี้ย
เอากูเอากระสืออุ้ยแม่ง กระสือ เย็ดเคไม้มึงทำมาจากอะไรครับเนี่ย
อ๋อส่องลองมองด้านข้างดิ มันก็ตันนะ มองตรงรูอ่ะ
มันมีทางออกไหมเนี่ยไอ้ถามจริง
ไม่รู้นะพี่ ใจเย็นใจเย็นใครเล่นใครเล่นกระป๋อง
แล้ววิ่งออกไปตรงทางแยกแรกอะเลี้ยวขวาออกไปอะตันเหรอตันเปล่า
ตันหมดเลยพี่ทำไมมันตันหมดเลย
สงสัยคงสุดแค่นี้มั้ง
อ๋อโอเคพี่ถือว่าภารกิจเราก็ผ่านแล้ววันนี้
อ๋ออันนี้
ล้มเหลว
ไอ้อันนี้ไปยัง อันนี้ไปยัง
ไปกันหมดแล้วนะพี่
อืมเสียงค้างคาวด้วย
เนี่ยอันเนี้ย ทางเนี้ยนะ
ไปมาแล้วพี่ก็เพิ่งไปมาเมื่อกี้ไง
ไปแล้วไง
เหรอ แล้วทางแยกแรกอีกอันหนึ่งอะ เสียงแม่งหลอนว่ะ
เออในนี้หลอนในนี้หลอนจริง
ถ้าไม่มีไนท์นะพี่ยอมเลยพี่ไม่เดินละโคตรกลัว
บอกออกเกมเลยจริงๆยิ่งถ้ามาคนเดียวไอ้แม่ไม่อยู่จริงๆนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยตัน ออกไม่ได้
เรา ต้องระเบิดพี่ต้องระเบิดเอาพี่เอากระสือไปอีกตัวนึงอ่ะ โอเคนะครับผมเราออกมาอีกทีก็ ตี 3:40นะฮะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบคลิป fail อวดผีกันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าถ้ามีโอกาสอัด fail อวดผี EP 2นะครับผมเราก็จะเอาที่ที่มันแบบ หลอนกว่านี้นะครับผมใน map GTA ออนไลน์นะฮะโอเคอย่าลืมชอบกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกด Subscribe WinRockeR ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย บ๊ายบายกันยังฮะ
อย่าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
อย่าแตะระเบิดนะ
ครับผม